สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมอัลติสปี สองพันสิบเจ็ด หนึ่งคันนะครับ สวยสภาพ หนึ่งในร้อยครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ดูแลศูนย์ตรงเป๊ะเลยครับ นี่เลยครับ คันนี้ของแต่งของเพิ่มใส่มาให้เยอะนะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับ ก็ติดจอ Android ใส่ซิมได้นะครับ เล่น YouTube ได้ปกติเหมือนมือถือเลยนะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้สวยๆ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ดูแลศูนย์ตรงเป๊ะนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เกียร์ออโต้นะครับ ตัวท็อปเลยครับ มีปุ่ม Start นะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ แล้วก็ยางปี สองพันยี่สิบสาม ชุดแต่งสวยๆ สีสวยเต็มสภาพเกรด A Premium นะครับ ของแต่งที่ทำมาก็ประมาณเกือบแสนนะครับ คันนี้วิ่ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะครับ ดูแลศูนย์โตโยต้าตรงเป๊ะเลยครับ ใครหารถใช้งานนะครับ สภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่ที่ มีนบุรีนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย ผ่อน หกพันเก้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปี สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นรถบ้านแท้นะครับ รถบ้านแท้ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ รถสวยสภาพงามแบบนี้นะครับ มีออปชั่นเพิ่มมาให้อีกต่างหากนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ push start นะครับ กุญแจ รีโมทครบ เอกสารครบ สีสวยเต็ม เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ช่วงแรกแน่นๆ ดูแลศูนย์มาด้วยครับ ที่สำคัญรุ่นนี้อะไหล่หาได้ครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่เป็นแท็กซี่ อะไหล่หาได้สบายใจใช้ได้ง่ายๆเลยครับ นี่นะครับ ติดจอมาแล้วนะครับ เป็นจอใส่ซิมได้นะครับ นี่เลยครับ บลูทูธพร้อม เอกสารครบนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็จัดไปครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน คันนี้แดมเก็บเสียงมารอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับ มีของแต่งเยอะครับ ลองเพิ่มเข้าไปนะครับ แต่งสวยนะครับแต่งออปชั่นนะครับ ไม่แต่งซิ่ง ไม่แต่งเครื่องนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบกับสภาพและราคาแบบนี้นะครับ โทรเจรจานะครับ บ้านไกลบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางเราจัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถทุกพื้นที่นะครับ เครดิตจากช่อง YouTube นะครับ เปิดมาแล้ว หก ปี ทาง YouTube โกงไม่ได้นะครับ ถ้าโกงโดนร้องเรียนโดนปิดเลยทันทีนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เครดิตดีๆ ก็นำมาฝากสมาชิกนะครับ เออ ขออภัยรถดีๆนะครับ นำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ รถสวยครบจบแน่นอน พุชสตาร์ทด้วยครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยครับ โอ้โห ราคานี้สภาพนี้ถ้าใครได้ไปคุ้มมากๆนะครับ เช็คชมดูรถทดลองขับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย เครดิตดี รอรับรถไปใช้งานนะครับ อัลติสอึดถึกทนใช้ง่าย ใช้ได้ยาว ดูแลสบาย อะไหล่หาได้ง่ายมากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ กับอัลติสปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ออปชั่นล้นเลย